บทที่ สิบเจ็ด ปัจจัยใช่เงินหรือเปล่า พันพันอยู่กันแบบคอมมูน หรือชุมชนที่โจนได้ให้นิยามว่าอยู่แบบพระในศูนย์ จะมีทุกอย่างเป็นของกลาง กินข้าวครัวเดียวกัน ทำงานด้วยกัน ไม่มีใครได้เงินเดือน เว้นเสียแต่น้องๆที่เข้ามาช่วยงานเก็บเมล็ดพันธุ์ ซึ่งโจนก็บอกว่าเป็นแต่เพียงเงินเล็กน้อยสำหรับส่งกลับให้ทางบ้าน หรือเป็นค่าเดินทางไปเยี่ยมบ้านบ้าง ส่วนตัวเขานั้นในทุกๆปี โจนจะจัดทัวร์เล็กๆ เพื่อให้มีเงินบ้างสำหรับใช้จ่ายส่วนตัว แต่เขาก็ไม่ได้เคร่งเครียดกับเรื่องนี้มากนัก เพราะการใช้ชีวิตอยู่นี้ไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายอะไรมาก โจนเปรียบเงินเป็นเหมือนเครื่องมือชนิดหนึ่ง ไม่ต่างอะไรกับอุปกรณ์ปลูกผักของเขาเลย เงินคือเครื่องมือในการแลกเปลี่ยน เงินคือจอบ คือเสียม ผมต้องมีจอบมีเสียมเพื่อที่จะขุดดินใช่ไหม ฉะนั้นแล้วผมก็ต้องมีเงินเพื่อใช้สอย แลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้น ฉะนั้นผมจึงไม่คิดเหมือนคนอื่นที่ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินกองใส่บ่าอย่างเดียว เพื่อที่จะรู้สึกว่าตัวเองมั่นคง ผมไม่ได้เห็นว่าเงินคือพระเจ้าที่ซื้อได้ทุกอย่าง ฉะนั้นผมใช้เงินเหมือนใช้จอบใช้เสียม โจรมองเงินว่าไม่ใช่ทรัพย์สมบัติที่ต้องสะสม ไม่ได้เป็นเครื่องประกันความมั่นคงในชีวิตอย่างที่หลายคนให้ค่า เพราะความจริงเงินไม่มีความมั่นคง เช่น บางคนใช้เวลายาวนานเพื่อจะเก็บเงินให้ได้ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท วันหนึ่งเกิดภาวะเงินเฟ้อ เงินล้านมีค่าแค่เงินหมื่น คนรับไม่ได้ฆ่าตัวตาย พวกผมไม่สนใจเก็บเงิน พระพุทธเจ้าบอกว่าการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก แต่ปัจจุบันกลับตรงกันข้าม กลายเป็นว่าใครไม่มีหนี้ไม่มีเครดิต สำหรับพวกเขาคนพันๆถือว่าสิ่งที่มีความมั่นคงที่สุดก็คืออาหาร ที่นี่อยากกินเมื่อไหร่ก็กินตลอดเวลา แต่การมีเงินบางครั้งก็ซื้ออาหารไม่ได้ ตัวอย่างเช่น เมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วเกิดไฟฟ้าดับในสหรัฐอเมริกา เจ้าของธนาคารต้องนอนอยู่ข้างถนนอยู่ สาม วัน เพราะขึ้นไปบนตึกไม่ได้ ระบบทุกอย่างที่ใช้เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์หมด ฉะนั้นเงินไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทุ่มเทหามาทั้งชีวิต เมื่ออาหารคือความมั่นคง ไม่แปลกอะไรที่พวกเขาจะมุ่งมั่นสะสมอาหารเพื่อการมีอยู่มีกิน ที่เราต้องสะสมคืออาหาร ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือทำดินให้อุดมสมบูรณ์ ให้ใต้ดินมีหัวเผือกหัวมัน เหนือดินมีผักมีหญ้า บนต้นไม้มีผลไม้ให้กิน ใครจะรบกันเราไม่สน แต่เรามีกิน แต่ถ้าต้องการความมั่นคงขึ้นไปอีก ให้ปลูกต้นไม้ ปลูกไว้สิบปี ต้นไม้มีค่า นี่คือสิ่งที่เราต้องคิด ในอีกมุมหนึ่งของสังคม โจรไม่ปฏิเสธว่ากระแสทุนนิยมกำลังพาคนลงเหว ทำให้คนพิการทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้เลย ทุกวันนี้เราหาที่พึ่งไม่ได้ ต้องกลับมาพึ่งตนเอง อย่างน้อยคนเราต้องพึ่งตนเองให้ได้สี่อย่าง ก็คือที่อยู่อาศัย อาหาร เสื้อผ้า และยารักษาโรค ยาเราก็ควรใช้เท่าที่จำเป็น ป่วยเล็กๆน้อยๆ ควรให้ร่างกายดูแลปรับสภาพเอง โจนยกตัวอย่างให้ฟังว่า อย่างผมเป็นโรคภูมิแพ้มาห้าปี พอหันกลับมากินฉี่ตัวเองติดต่อกันแปดวัน อาการภูมิแพ้หาย กลับมาเป็นปกติจนถึงทุกวันนี้ สมัยก่อนผมเคยเป็นโรคกระเพาะอาหารเรื้อรัง กินยังไง กินยาแบบไหน ก็ยังไม่หาย คราวนี้หันมาดื่มน้ำวันละเจ็ดแก้ว พอดื่มตอนเช้า หลังจากนั้น ห้านาทีก็จะถ่าย อีกสิบนาทีก็จะฉี่ ร่างกายจะรู้สึกสบายทั้งวัน ไม่เคยท้องเสีย แถมยังสามารถกินอาหารบูดเน่าได้ อย่างแกงกะทิที่กำลังเป็นฟอง มีกลิ่นบูด สามารถกินได้โดยไม่ท้องเสีย จนเข้าใจอย่างลึกซึ้งภายหลังผ่านการเรียนรู้ด้วยตัวเองมาอย่างยาวนานว่า การที่เราสามารถพึ่งปัจจัยสี่ได้ด้วยตนเอง ความภูมิใจ ความมั่นใจในตัวเองจะค่อยๆก่อเกิดขึ้นมาในตัวเรา ทำให้ภายในของเราอิ่มเต็ม พอที่จะเผื่อแผ่ไปสู่คนรายรอบกาย ก่อนที่จะมาพบกับความง่ายในการดำเนินชีวิตเช่นนี้ จนเคยรู้สึกไม่มั่นใจ ไปไหนก็อาย เข้ากรุงเทพก็ไม่กล้าพูดภาษาไทยกลาง เพราะเป็นคนอีสานพูดไทยไม่ชัด แต่งตัวไม่ดี เพราะไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่กล้าเข้าไป แต่ปัจจุบันไม่อายแล้ว เพราะสามารถพึ่งตัวเองได้ ตอนนี้ถ้าคิดจะหาเงิน แค่รับจ้างทำบ้านดินก็ได้เงินมาง่ายๆแล้ว เพราะมีคนติดต่อให้ทำบ้านดิน แต่ไม่ทำ เพราะมีอย่างอื่นทำที่สำคัญกว่าการหาเงิน โจนเล่าว่าในยามที่เขาขาดความมั่นใจ ขาดความภาคภูมิใจ เขาได้พยายามแสวงหาเงินเพื่อให้ได้ซึ่งปัจจัยที่เขาคิดว่าจะส่งเสริมให้ตนเองได้รับการยอมรับจากสังคม หากในห้วงยามนี้เขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ ผมไม่อยากได้เงินแล้ว แต่กลับมีโอกาส และคนจำนวนมากมายมาเสนอเม็ดเงินให้กับเขา จนเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าไม่มีศาสดาองค์ใดในโลกนี้ สอนให้คนสะสมเงิน มีศาสดาองค์ไหนสอนให้คนรวยบ้างในโลกนี้ ไม่มีเลย ฉะนั้นศาสนาสอนให้คนมีความสุข การจะมีความสุขได้ก็คือ การที่มีภาระน้อย มีทรัพย์สินน้อย ทุกศาสนาสอนแบบนั้น พระพุทธเจ้าเปรียบเงินเหมือนอสรพิษ ถ้าใครอยู่ใกล้เงิน ให้ระวังตัว เหมือนอยู่ใกล้อสรพิษ มันจะกัดเอา พระเยซูบอกว่า ยากมากสำหรับคนรวยที่จะเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าได้ ยากเหมือนจูงอูฐผ่านรูเข็ม มันเป็นไปไม่ได้เลยว่างั้นเถอะ ที่คนรวยจะไปมีความสุขได้ การเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าก็คือการมีความสุข เพราะฉะนั้นในแง่ของคริสต์เขาก็จะชัดเจนเลยว่าคนรวยมีความสุขไม่ได้ ก็เหมือนว่าอูฐมันจะผ่านรูเข็มได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ นั่นไง มันชัดเจนเลย พวกมุสลิมก็เลยบอกว่าการเอาดอกเบี้ยถือว่าบาป โจนจันไดมีโอกาสเปิดดวงตาและดวงใจรับรู้ความเป็นไปแห่งวิถีโลก อย่างที่ผู้รู้โลกทั้งหลายได้ชี้แจงแถลงความ ทำให้เราวิเคราะห์วิจารณ์ ทำให้เราเห็นความจริง ความจริงที่สังคมไม่เคยบอกเรา พอเราเห็นความจริง เราก็ไม่อยากหลอกตัวเองอีกแล้ว แม้ว่าคนจะบอกว่าเงินคือความมั่นคง แต่ผมเห็นความจริงแล้ว เงินไม่มีความมั่นคง ผมจะหาเงินไปทำไม มาถึงตรงนี้อาจจะมีหลายคนแย้งขึ้นมาว่า มันเป็นไปได้จริงหรือที่ว่าเงินไม่มีความสำคัญ เงินมีความสำคัญ แต่เงินไม่ใช่ความมั่นคง นี่คือสิ่งที่โจรพยายามนำเสนอทุกคนให้เข้าใจความเป็นเงิน ว่ามันคืออะไรกันแน่ ผมยังต้องใช้เงิน ยังต้องหาเงิน แต่ไม่สะสมเงิน สะสมเงินเฉพาะเท่าที่จำเป็นต้องใช้ แต่ไม่ได้สะสมเงินเพื่อความร่ำรวย นี่คือความต่าง เงินไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายจนเกินไป หากเราจะเข้าใจหน้าที่ของเงิน จนคิดเช่นนั้น โจนบอกว่าคนที่มีความคิดแบบนี้ แบบที่เขาคิดเริ่มมากขึ้น ดูได้จากคนที่โทรศัพท์เข้ามาจำนวนมาก บอกว่าเขามีเงินนะ แต่ก็แค่ไม่มีความสุข แต่โจนก็เห็นได้ว่า เวลาผมพูดคนเห็นด้วย ทางออกมันง่าย มันใกล้เกินไป แต่คนมองไม่เห็น แล้วคนที่พูดก็ยังคงมีแต่โจร เพราะสังคมได้ถูกหล่อหลอมจากคนกลุ่มหนึ่งที่สะสมเงิน แล้วบอกว่าเงินมีค่า ทุกคนพูดแบบนั้น บอกว่าเงินมีค่า มีแต่ผมที่พูดแบบนี้ ใครจะได้ยิน ผักหลายชนิดถูกนำมาแปรรูปเป็นอาหารหลายอย่าง ผักสดให้รสชาติหวานจากธรรมชาติ ไม่ต้องปรุงแต่งสีให้มากความ ทุกมื้อของพันๆจึงอร่อย ได้ด้วยต้นหมากรากไม้ที่พวกเขาหว่านลงไปบนพื้นดิน และให้อาหารอย่างขี้ไก่ ขี้วัว และเติมไปด้วยน้ำใส น้ำใจที่รดหลั่งลงบนยอดผักเขียว พันๆเต็มไปด้วยอาหาร ผักผลไม้ เผือก มัน ในวันที่ไม่มีอะไรจะกิน โจรบอกว่าต้นกล้วยยังมีอีกมาก บางวันเราจึงได้กินหัวปลีรสเลิศ แกงส้มหยวกกล้วยเปรี้ยวนิดหวานหน่อย กล้วยบวชชีแสนหวาน ลอยหน้าด้วยใบเตยหอมกลุ่น ไม่มีอะไรจะทำให้หัวใจเบ่งบาน ท้องอิ่ม ตาปลือได้ เท่านี้แล้ว โจรสะสมอาหาร ในขณะเดียวกัน โจรสะสมความสุข